สวัสดีทุกคนนะคะ และนี่ก็เป็นเช้าวันที่สองแล้วที่เราอยู่กันที่เกาะสีชังนะคะ วันนี้เป็นเช้าที่สดใสมากนะคะ เราตื่นกันแต่เช้าเพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ เราก็ไม่ได้ไปดูที่ไหนไกลนะคะ ก็ดูจากระเบียงจากที่พักของเรานี่เองนะคะ ตรงที่เรานั่งกินหมูกระทะกันเมื่อคืนนะ และนี่ก็เป็นการตื่นเช้าในรอบหลายเดือนของเรานะคะ ซึ่งเรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าการได้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็เหมือนการเปิดรับเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในเช้าวันใหม่นะคะ อาหารเช้านะคะ ที่ทางที่พักเตรียมไว้ให้เราก็จะมีขนมปังแล้วก็กาแฟโอวัลตินนะคะ เราก็จะเติมพลังกันก่อนที่จะออกไปเที่ยวกันต่อนะ เพราะว่ามีอีกหลายจุดเลยที่เรายังไม่ได้ไปนะคะทุกคน และการที่เราได้ขี่รถออกไปดูทิวทัศน์รอบๆเกาะแต่เช้านะ ภาพบรรยากาศหนึ่งที่เราเห็นตลอดทางในเขตชุมชนก็คือ การที่มีสัตว์ป่าออกมาเดินหากินในเขตชุมชนนะคะ นั่นแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ที่ยังมีเหลืออยู่บนเกาะแห่งนี้ และทุกคนคิดว่าเราจะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่จะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ และเราก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะมาตามชายฝั่งนะคะ ฝั่งตะวันออกของเกาะ ซึ่งเป็นฝั่งที่เรายังไม่ได้มากันเมื่อวานนะคะ โดยมีเป้าหมายแรกก็คือหาดหินหมวดศิลานะทุกคน ซึ่งหาดหินหมวดศิลานี้นะ เป็นอีกหนึ่งหาดที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะ แต่ว่าเป็นหาดที่ค่อนข้างเงียบสงบมากนะ เราว่าสาเหตุที่คนไม่ค่อยพูดถึงก็น่าจะด้วยเรื่องของการโปรโมตต่างๆนะ การทำนุบำรุงดูสิ ดูทางลงสิทุกคนคือแบบชำรุดผุพังมากนะคะ ไม่มีการดูแลรักษาใดๆเลย ค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวนะคะ กับทางลง แต่ใดๆคือพอเราลงไปแล้วสิ่งที่เราพบเจอคือหาดที่สวยมาก น้ำใสมาก และอีกฝั่งหนึ่งก็คือมองเห็นสะพานของโรงแรมโนโวเทลของเกาะสีชังด้วย เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดหินหมวดศิลานะ เราว่าน่าจะเป็นหาดที่สวยที่สุดแล้วนะ ใครว่าหาดถ้ำพังสวย เราว่าหาดนี้สวยกว่า แต่ว่าการดูแลมันน้อยไปหน่อย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนลงมา มันทางลงมันน่ากลัวทุกคน แล้วก็ขยะก็เยอะมาก เหมือนน้ำมันซัดขยะเข้ามาค่ะ แต่เราว่าสวยเห็นไหมทุกคนว่าสวยไหมฉันว่าสวยนะ ฉันว่าเป็นหาดที่สวยที่สุดแล้ว
ภาพบรรยากาศของชายหาดนะคะที่มองเห็นอีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมโนโวเทลนะคะและน้ำใสๆนี้เหมาะแก่การถ่ายรูปมากนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้แวะมาที่เกาะสีชังอยากให้มาเช็คอินที่จุดนี้ด้วยนะคะ และเป้าหมายต่อไปที่เรากำลังจะไปกันนะคะก็คืออ่าวถ้ำจอกคอกนะคะซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะทุกคนแต่พอเราไปถึงอะทางลงค่อนข้างน่ากลัวเราก็เลยเลือกที่จะไม่ลงไปนะคะ
ทุกคนมานี่จะพาไปดูทางลง ดิฉันก็คือไม่กล้าลงแล้วหนึ่งนะ น่ากลัวมากจะลงไปยังไงก่อน ดูนะทุกคน everybody นี่คือทางลงนะมีรอยคนเดินลงไป แต่อีฉันก็คือไม่ไปแล้วหนึ่งนะยอมจ้า bye bye จ้าอ่าวถ้ำจอกคอก
และนี่ก็เป็นภาพของอ่าวถ้ำจอกคอกที่เราไปหามาได้นะทุกคน
เกาะสีชังวันที่สองนะคะ day two ว้าว
และที่ต่อมาที่เรามากันนะคะก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาพระจุลจอมเกล้าอยู่ทางทิศเหนือของเกาะนะคะ ซึ่งนอกจากบนเขานี้จะเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทแล้วยังสามารถชมวิวของเกาะสีชังได้รอบๆเลยนะทุกคน
เนนอยู่วัดไหนคะ
วัดหนองจระเข้ครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่ปราจีนครับ
โอ้มาไกลเนาะ
จังหวัดกบินทร์ครับ
มาเที่ยวเหรอคะ
ครับจะเสร็จแล้วครับเขาก็เลยพามาเที่ยวครับ
อ๋อปิดเทอมเหรอคะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพและชมความสวยงามของเกาะสีชังนะคะ เป็นจุดที่สามารถมองเห็นตัวเมืองเกาะสีชังได้และยังเห็นทะเลทั้งสองด้านของเกาะสีชังได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ว้าว อันนี้
Oh, you go and eat down, you feel it. You see? Mm-hmm. I don't take it.
หืม
You see?
โอ้กี่ขั้นบันไดเนี่ย ยอมจ้าเด็กอ้วนยอมไม่ไหวจ้า
Go beach.
บนยอดเขานี้นะคะ นอกจากเราจะได้พบกับจุดชมวิวที่สวยงามและบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ เรายังได้มีโอกาสได้ไหว้พระขอพรนะคะ ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตของเราด้วย ซึ่งตัวเราเองนะคะ นอกจากได้เที่ยวแล้วยังได้ไหว้พระขอพรอีก เรารู้สึกอิ่มเอมใจมากๆที่มีโอกาสได้มาสักการะบูชารอยพระพุทธบาทจำลองแห่งนี้นะคะทุกคนและเราก็ได้ไปศึกษาประวัติของรอยพระพุทธบาทแห่งนี้มานะคะ ก็พบว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า โดยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นดำรงราชานุภาพ ทรงอัญเชิญศิลารอยพระพุทธบาทโบราณนี้มาจากพุทธคยาประเทศอินเดียนะคะ เพื่อขึ้นไปประดิษฐานตรงไหล่เขาพระจุลจอมเกล้า เพื่อให้เป็นศูนย์กลางความศรัทธาทางพระพุทธศาสนาบนเกาะสีชังนับแต่นั้นมา บริเวณไหล่เขานี้ก็มีชื่อว่าไหล่คยาศิระแห่งยอดเขาพระจุลจอมเกล้า ที่โดดเด่นด้วยมณฑปสีขาวซึ่งเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าและพระพุทธรูปนอกจากนี้ยังมีมหาธาตุเจดีย์และหอระฆังให้เคาะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
กำแพงแก้วทั้งเจ็ด กัน ล้อมรอบครอบทั่วนันตา
Come to take photo camera enough.
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าสวยมากๆเช่นกันบนเกาะสีชังนะคะ นั่นก็คือจุดชมวิวช่องอิสริยาภรณ์นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือจุดชมวิวช่องเขาขาดนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งจุดชมวิวนี้นะคะ นอกจากจะสวยงามไม่แพ้จุดชมวิวอื่นๆแล้วยังมีสะพานที่สวยงามไม่แพ้กับสะพานอัสดางเลย นั่นก็คือสะพานวชิราวุธนะคะ ซึ่งจุดชมวิวช่องเขาขาดแห่งนี้นะคะ ในอดีตนะคะเคยใช้เป็นที่ตั้งของพระพาที่ประทับชมวิวทิวทัศน์ของในหลวงรัชกาลที่ห้าด้วย โดยจะสามารถมองเห็นได้ทั้งเกาะ หน้าผาและทะเล รวมไปถึงทรงใช้ที่นี่เป็นหอดูดาวอีกด้วยค่ะ โดยที่ในปัจจุบันนะคะ นักท่องเที่ยวจะนิยมมาที่นี่เพื่อชมวิว พระอาทิตย์ตกสวยๆ ตกปลาตกหมึกกัน เป็นจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดเมื่อมาที่เกาะสีชังเลยก็ว่าได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือสะพานวชิราวุธนะคะ ซึ่งเป็นสะพานที่ทอดยาวไปจนสุดช่องเขาขาดเลยนะคะ แต่ว่า ชะนีอ้วนอย่างเราเดินไปไม่ไหวแล้วนะคะ เราจริงๆเราก็อยากจะเก็บภาพสวยๆจาก อ่า หน้าผาตรงสุดช่องเขาด้วยเช่นกัน แต่ว่าไม่ไหวค่ะ ต้องรีบไปเช็คเอาท์แล้วก็ไปขึ้นเรือกันค่ะทุกคน เวลา สองวันหนึ่งคืนที่เราอยู่กันบนเกาะสีชังแห่งนี้นะคะ เรารู้สึกว่ายังไม่เพียงพอเนาะ เพราะว่าเรายังเที่ยวไม่ทั่วเลย ดังนั้นถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาแน่นอนนะคะ กับเกาะสีชังแห่งนี้ เกาะสีชังนะคะ เป็นเพียงเกาะเล็กๆ การเที่ยวในแบบ สองวันหนึ่งคืนจึงเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศ อยากเห็นวิวท้องทะเลสวยๆนะคะ เกาะสีชังก็ถือได้ว่าเป็นที่เที่ยวที่ดีไม่ใช่เล่นเลยนะคะ
ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวทะเลไม่ไกลกรุงเทพนะคะ และเบื่อเกาะล้านแล้ว ฝากเกาะสีชังไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์นะคะ กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ